สมาคมเสริมความงามแห่งประเทศไทย องค์กรช่างผมโลก โอเอ็มซี ประเทศไทย ร่วมกับกรุงเทพมหานคร และบริษัท PCL จำกัด ร่วมจัดการแข่งขันชิงแชมป์ผมแห่งประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ที่จัดขึ้นทุกๆ 2 ปีค่ะ การแข่งขันครั้งนี้จัดขึ้นที่ห้องบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ เซ็นทรัลลาดพร้าว เพื่อเฟ้นหาตัวแทนแชมป์ช่างผม ที่จะเดินทางไปเข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์ผมโลก Hair World 2010 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ แถมในงานนี้ยังมีโชว์เทคนิคการเกล้าผมบนเวที จากฝีมือแชมป์ผมรุ่นพี่ อาจารย์เก่งอรรถพร อัควิไก่ โดยมีนางแบบคนสวย ดารา พิธีกร ดีเจ อย่างเจนสุดาปานโต brand ambassador ของผลิตภัณฑ์ จัสท์โมเดิร์น ที่ใช้เวลาในการจัดทรงน้อยมากค่ะ โชว์ฝีมือทีเด็ดแชมป์ผมรุ่นพี่2สมัยแบบนี้ ทำเอาบรรดาช่างผมมาออกันเต็มหน้าเวที เพื่อเก็บเทคนิคกันค่ะ การส่งแชมป์ช่างผมไทยจากเวทีนี้ไปลงสนามในเวทีโลกอย่างต่อเนื่องมาหลายครั้ง ด้านผู้ผลักดันอย่างผู้บริหารของ โอเอ็มซี ประเทศไทย มองว่าทิศทางการประกวดในปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ในการแข่งขันชิงแชมป์ผมโลกนะฮะลิขสิทธิ์คือ OMC ประเทศไทยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ทางผมก็เป็นประธานบริหารอยู่นะครับ ซึ่งก็มีส่วนที่เราเป็นสมาชิกเนี่ยเราก็จะได้รับข่าวสารข้อมูลต่างๆนะครับกฎกติกาการแข่งขันต่างๆนะครับ ตรงนี้เมื่อเราได้รับมาเนี่ยแล้วก็ทีม technician ของเราที่ได้ไปประชุมมาเนี่ยนะฮะก็จะรู้แนวต่างๆ ก็จะนำมาเผยแพร่ให้ทราบอีกทีหนึ่งโดยเฉพาะผู้ที่ผ่านชนะเลิศในวันนี้แล้วเนี่ยครับก็จะรู้แนวผมมากขึ้น
องค์ประกอบที่ใช้ในการประกวดแชมป์ผมในเวทีโลกมีอะไรบ้าง ต้องไปฟังจากปากของแชมป์ผมจากเวทีเดียวกันค่ะ
องค์ประกอบที่สำคัญคือ 1 เงิน ต้องมีทุนนะครับ เพราะว่าหนึ่งนางแบบระดับโลกส่วนใหญ่ แม้กระทั่งประเทศบางประเทศเองนะครับ อย่างเยอรมันที่เป็นแชมป์โลกเขาก็ไม่ใช้นางแบบของเยอรมันนะครับ ก็จะใช้นางแบบรัสเซีย คือนางแบบจะต้องให้ดูเป็นภาพลักษณ์เป็นแบบหวานๆตุ๊กตา ซึ่งนางแบบรัสเซียจะเป็นนางแบบที่ พวกทางยุโรปจะนิยมใช้มากกว่านางแบบในประเทศของตัวเองอะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแนวโน้มก็คือการ seminar การไปดูการแข่งขันระดับยุโรปหรือทางอเมริกาหรือข่าวสารพวกนี้จะเป็นตัวกำหนดว่าเทรนด์จริงๆในรอบต่อไปจะแข่งอะไร ซึ่งปัจจัยหลักๆส่วนใหญ่จะมาจากทางการแข่งขัน European Cup อย่างเงี้ยหรือว่าทาง Mondial Coiffure ที่เราจะไปแข่งงานรอบเนี้ยจะเป็นงานชนกับงาน Mondial Coiffure เลยครับที่ฝรั่งเศสแต่งานนี้เป็นงานใหญ่อยู่แล้วครับ สนุก แล้วก็มันครับ
เจนเชื่อว่า ไม่น่าจะแบบว่าด้อยไปกว่ากันหรืออะไรยังไง เพราะว่าด้วยพื้นฐานของนิสัยคนไทยอยู่แล้วเป็นคนที่ละเอียดอ่อนใช่ไหมคะแล้วก็ พวกงานฝีมืองานศิลปะอะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็เก่งแล้วก็ไม่น่าจะแพ้ฝรั่งได้อยู่แล้วอะค่ะ
แชมป์ผมจากเวทีนี้จะสามารถโชว์ฝีมือในเวที Hair World 2010 ที่กรุงปารีสได้มากขนาดไหนก็อย่าลืมส่งแรงใจไปเชียร์กันนะคะ